มาโน่ โพลกิ้งส่ง 3S นำทัพช้างศึกลงยิงซีเรียไทยU23 กำลังคึก จัดชุดใหญ่วัดคมกาตาร์ทั้งหมดนี้อยู่ในคุยแป๊บเรื่องบอล EP นี้ก่อนที่จะไปติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับศึกบอลนัดอุ่นเครื่องนะครับ FIFA Day ทีมชาติไทยทีมอันดับ 111 ของโลกนะครับมีโปรแกรมลงสนามเจอกับซีเรียอันดับ 90 ของโลกนะครับที่สนามชาบับอัลอาลีสเตเดียมนครดูไบนะครับประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับโดยแข่งขันเวลา 1:00 นครับเวลาไทยถ่ายสดทาง AIS Play นะครับความพร้อมเกมนี้เนี่ยมาโน่ โพลกิ้งไม่มีปัญหาเรื่องการจัดทัพนะครับนักเตะที่บาดเจ็บอย่างเอกนิษฐ์ปัญญาก็ ไม่ได้ร่วมทีมชุดนี้ทำให้ทัพช้างศึกมีผู้เล่นเดินทางไป UAE 24 คนนะครับสภาพร่างกายของแต่ละคนก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เต็มถังเลยนะครับเชื่อว่าเกมนี้นะครับ ทางมาโน่ โพลกิ้งน่าจะขนผู้เล่นที่ดีที่สุดลงสนามในการเจอกับทางซีเรียภายใต้การคุมทีมของเฮกเตอร์คูเปนะครับที่เคยคุมทีมไอค้างคาวบาเลนเซียในศึกบอลลาลีกาสเปนรวมไปถึงสโมสรงูใหญ่อินเตอร์มิลานด้วยนะครับโดยขุมกำลังผู้รักษาประตูนะครับ เชื่อว่าน่าจะส่งกำพลประถมอัครกุลนะครับลงสนามเป็นมือหนึ่งในการลงเฝ้าเสานะครับส่วนแผนการเล่นนะครับเชื่อว่ามาโน่น่าจะปรับไปเล่น 4-2-3-1 นะครับเพื่อทำให้เกมรับมีความเหนียวแน่นมากยิ่งขึ้นนะครับเซนเตอร์ฮาฟน่าจะเป็นวานิโอทอมเบียแล้วก็กิสตากากแมนนะครับที่เคยร่วมงานกันมาแล้วนะครับในศึกฟุตบอล AFF กีครับนะครับเมื่อปี 2021 นั่นเองนะครับส่วนธีราทร บุญมาทันนะครับน่าจะได้ถอยลงไปเล่นเป็นแบ็กซ้ายนะครับส่วนแบ็คขวาน่าจะเป็นหน้าที่ของนิโคลัสบิเกลสันนะครับที่น่าจะออกสตาร์ทให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นเกมแรกนะครับส่วนแดนกลางก็น่าจะมีพีรดล ฉ่ำรัศมีนะครับคอยบัญชาเกมส่วนตัวรุกค่อนข้างที่จะดุดันไม่เกรงใจใครเลยนะครับเพราะว่ามาโน่ โพลกิ้งเตรียมที่จะส่ง 3S นะครับนำทัพโดยสุภโชค สารชาติ ศุภณัฏฐ์ เหมือนตารวมไปถึงศุภชัย ใจเด็ดลงไล่ล่าตาข่ายนะครับโดยมีเจชนาธิป สรงกระสินธ์กัปตันทีมนะครับยืนเป็นเพลย์เมเกอร์คอยสร้างสรรค์เกมให้รุ่นน้องไล่ล่าตาข่ายครับส่วนทางทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีนะครับภายใต้การคุมทีมของโค้ชละอิสระศรีทะโลเกมนี้ก็จะลงสนามเป็นเกมที่2นะครับฟาดแข้งกันในเวลา 2:00 เลยนะครับ AIS Play ถ่ายทอดสดอย่างต่อเนื่องเลยนะครับทั้งชุดใหญ่แล้วก็ชุดเล็กนะครับโดยเกมนี้ทัพช้างศึกรุ่นเล็กนะครับก็จะเจอกับทางกาตาร์เจ้าภาพนะครับโดยเกมแรกนะครับทีมชาติไทยเสมอกับซาอุดิอาระเบียมา 2-2 นะครับก่อนเกมนะครับโค้ชละก็มีการเปิดเผยว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นนะครับจากเกมนัดแรกเพราะว่ามีนักเตะบาดเจ็บ1คนก็คืออนันต์ยอดสังวานนะครับส่วนปุรเชษฐ์ทอดสนิทที่ลงมาเป็นตัวสำรองแล้วก็ทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวนะครับเป็นตะคริวในเกมที่ผ่านมาเกมนี้ก็น่าจะพร้อมลงสนามนะครับส่วนจะได้ออกสตาร์ทเป็น11ตัวจริงหรือเปล่าก็ต้องรอติดตามนะครับแต่ขุมกำลังหลักๆก็น่าจะส่งลงสนามกันครบเลยนะครับแนวรับก็น่า จะเป็นโจทานเข็มดีที่มงประตูตีเสมอซาอุดิอาระเบียในเกมที่ผ่านมานะครับจับคู่กับทรงชัยทองฉ่ำส่วนฝั่งขวานะครับอาจจะได้เห็นแม็กซิมิเลียนซายบาวเออร์นะครับกองหลังลูกครึ่งนะครับที่เล่นให้กับสุโขทัยออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงทางฝั่งขวาฝั่งซ้ายก็น่าจะเป็นฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์นะครับส่วนด้านกลางอิริฟานดอเลาะรวมไปถึง ลีออนเจมส์นะครับน่าจะประสานงานร่วมกันนะครับส่วนตัวรุกมีธีรศักดิ์เผยพิมายที่ทำไป1ประตูนะครับรวมไปถึงชาลรงค์พรหมศรีแก้วที่ทำแอสซิสต์ได้ด้วยนะครับก็จะลงประสานงานร่วมกันนะครับก็ถือว่าเป็นชุดที่กำลังคึกเลยทีเดียวนะครับสำหรับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีจะลงสนามเจอกับกาตาร์นะครับก็สามารถติดตามรับชมและก็เชียร์ทีมชาติไทยทั้ง 2 ทีมกันได้เลยนะครับโดยตี 1ก็จะเป็นพี่ใหญ่ลงสนามนะครับส่วนตี 2ก็จะเป็นน้องๆรุ่นอายุไม่เกิน 23 ลงฟาดแข้งนะครับก็ติดตามรับชมทาง AIS Play ครับ